สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สวัสดี เอฟ ซี ของแม่ลำไพสุผู้สุคนจ้า ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวมื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้อง มาเบิ่งงานสร้างจ้าพี่น้อง งานสร้างของผู้เฒ่าอายุแม่นธรรมดาเฮ็ดเกษตรในพื้นที่ บ่หน่อยไร มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง งานใหญ่จ้าพี่น้อง และ มาเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากพ่อเพิ่นเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานจ้าพี่น้องเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานและ เฮ็ดเกษตรแบบปลอดสารอีกต่างหากจ้ะพี่น้อง พอเพิ่นสิมีวิธีจัดการบริหารจังใดเดี๋ยวเฮามาขอเอาความรู้ขอเอาแนวทางขอเอาไอเดียต่างๆ จากพ่อเพิ่นจ้า สวัสดีจ้าไอพ่อ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขออีพ่อรายงานตัวจักหน้อยจ้าพี่น้อง
ยังไงเนาะไปยังไงมายังไงเนาะ
จ้าอีพ่อซื้อว่าหยัง
ซื้อท่องสาคำวิเศษครับผม
อันนี้
อยู่บ้านโนนน้ำนุ่ยนี่แหละ
บ้านโนนอำนวย
ตำบลหัว
พิกัดอยู่บ้านโนนอำนวยตำบล
ตำบลหัวนาค่ำ อำเภอศรีธาตุครับผม
จ้าเพราะว่าเดี๋ยวบางเทื่อกะสิมีพ่อแม่พี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นอยาก เห็นเพิ่นอยากมาเบิ่งจังซี่เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาก็สิพาพ่อให้พ่อเพิ่นพาย่างเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่ง สถานที่เฮาก็สิขอเอา แนวทางเอาไอเดียต่างๆจากเพิ่น ไปพ่อพาลูกเบิ่ง พ่อ ปลูกถั่วนี่ แบบระบบน้ำหยดติพ่อ
แม่นครับผม
ระบบน้ำหยด
ระบบน้ำคือเอาผ้าคลุมนานี่มันต้องใส่ผ้าคลุมนี่
จ้า
ท่านบ่ผ้าคลุมคือมันดินมันแห้งไว้มันสิบ่ได้ผล แต่ว่าก็เพิ่งเฮ็ดปีนี้ละมันก็เลย
อืม
ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่
ว่างสายน้ำหยดพ่อเฮ็ดเกษตรในพื้นที่จักไรพ่อนี่
โอ้ยจังก็ เนี่ยที่มันหมดนี่มันเจ็ดไร่แปดไร่ตัวนี้นี่
บุ้ยพี่น้อง
แต่ว่ายังบ่ทันได้เต็มหรอก
เฮ็ดเกษตรในพื้นที่เจ็ดไร่
คิดว่าสิใส่ให้เต็มอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เต็ม
อันพ่อ
ครับผม
พ่ออายุได้จักปีแล้วนี่
หกสิบกว่าดิครับผม
หกสิบกว่า
ครับผม
พี่น้อง พ่อเพิ่นอายุหกสิบกว่าเพิ่นเฮ็ดเกษตรในพื้นที่หกถึงเจ็ดไร่เฮ็ดสองตายายนี่แม่นบ่พ่อ
สองใหญ่แล้วแต่ว่า
บ่ได้บ่ได้จ้างแรงงาน
ว่า
ทางนอกเขามาซอยเลยแม่นบ่
ลูกได้ก็ขาขึ้นมาซอยตั้งแต่ยังมาแรงเพราะว่ายังเวียงที่เขาก็ไปงานแอร์งานหยังเขา
อืม ถั่วนี่ปลูกได้จักโดนปานใดแล้วนี่พ่อนี่
เฮ้ย ในเดือนเศษๆเท่านี้นี่
กำลังสิออกดอกจ้ะพี่น้องกำลังสิออกดอก
กำลังออกเต้าปูนตัวนี้
งามคัก
เพราะแต่ได้เดือนกู้ๆนี่ละ
จ้า ก่อนอื่นก็สิขอเอา เอาแนวทางการเฮ็ดการปลูกจากพ่อว่า พ่อ วางระบบสายน้ำหยดนี่แล้วข้างล่างที่ว่าก่อนเตรียมดินการเตรียมดินก่อนจะปลูกนี่เฮ็ดจั่งใดพ่อนี่
ผมเอาฝุ่นร่องไว้ครับผม
อืมวางฝุ่น
ใส่ร่องฝุ่นเราบาที่แรกผมบ่สิปลูกบักเขียนแล้วมันเลยมาคิดว่า ใส่บักแบ่งใส่บักทั่วน้ำกันนะว่าซั่น
อืม
ก็เลย มาแบ่งใส่บักทั่วน้ำอีกก็เลยถือว่า ได้ดีอยู่
อืม ทั่วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหล่อง ทั่วหกหล่องความยาวหลายปานใดพอนี่ความยาวของของหล่อง
ไม่สิว่า แต่ร้อยกว่าเม็ดอยู่บ่
คันได้ขายนี่คันช่วงนี้ พอสิไปขายมันสิไปตกถือช่วงใดพอนี่ช่วงเดือนใดนี่
ไม่ ตั้งแต่ฮอดสงกรานต์นี่ก็คิดว่าสิเริ่มเป็นหมากน้อยแล้ว
ประมาณสี่สิบห้ามื้อเนาะสี่สิบห้ามื้อถึงห้าสิบมื้อก็ได้เก็บมันบ่พอ
แมน แมน นี่
ช่วงนี้ล่ะพี่น้อง พอเพิ่นจะได้ราคาดี ได้ราคาดีเนาะพอเนาะได้ราคาดีช่วงนี้
แมน คือว่าช่วง เลาะๆสงกรานต์นี่มัน เริ่มสิเป็นหมากน้อยแล้ว
แล้วพอได้ใส่ปุ๋ยอีกบ่นี่
บ่บ่ทันใส่จักมือ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกจักเทียเลยแมันบ่
ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่อีกจัก
ล่องล่องปุ๋ยคอกเตรียมดินดีๆมันพอเตรียมดินดีๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปลูกเลยมันบ่พอ
แมน
คุ้มคุ้มพยาง
เน็บเน็บไว้
คุ้มพยาง
จนว่าตื่นตัวจนว่ามา ตัด ใบตีนพุ่นแล้วมันมันออก มันตัวข้าวโพด
อืมงามคักจนได้มาตัด
แมน
ใบออกแต่งใบออกแล้วจ้าพี่น้อง
จนได้แต่งใบออกมันตัวข้างแห้ง
แล้วอยากสิถามพอว่าพอเฮ็ดในพื้นที่เจ็ดไร่นี่สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นต้องการอยากมีอาชีพเสริมอยากเฮ็ดเกษตร การลงทุนเป็นจังใดพอการลงทุนในพื้นที่หกถึงเจ็ดไร่พอคร่าวๆให้ฟังแน่ว่ามันเบิดหน่อยเบิดหลายปานใดทั้งผ้ายางทั้งแบบเมล็ดพันธุ์ทั้งอิหยังประมาณนี้
ห้อย ซุ่มได้ใส่ผ้ายางอยู่ตัวนี้ก็สิประมาณจัก สี่ไร่ห้าไร่ซะนี่นี่
จ้าสี่ไร่ห้าไร่
อืม
ต้นทุนนี่
ต้นทุน
มันหลายบ่พอเบิดหลายบ่
ต้นทุนของผ้ายางก็ก็ละเจ็ดร้อยกว่าบาท
หมดหมดจักม้วนนี่เบิดเบิดนี่โซนนี่ห้าไร่นี่
มันหมดเจ็ดแปดม้วนบ่
เจ็ด
หมดประมาณนี้ล่ะ
อืม
เจ็ดม้วนถึงแปดม้วนนี่ล่ะ
พอลองคำนวณแบบคร่าวๆเบิ่งว่าเบิดจักหมื่นจัก พันประมาณนี้เนี่ยพอเพื่อว่าเป็นแนวทางสำหรับเกษตรมือใหม่ที่เพิ่นจะเฮ็ดแต่เพิ่นก็
สายยาง สายยาง
จ้า
ผ้ายาง โอ้แต่แต่สายยางนี่ก็ตกเขาเป็นหมื่นกว่าบาทเอง
อืม
สายยาง
สรุปแล้วลงทุนปลูกในแต่ละรอบนี่คือ สองหมื่นนี่
อยู่
ในพื้นที่หาหาไรนี่ประมาณนี้บ่พอ
อยู่อยู่ในเกณฑ์นี่แหละ
อืมแต่ ขายบักทั่วนี่ หาหกล่องเจ็ดล่องนี่แต่ละรอบก็ได้บ่น้อยเลยเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่า
คิดว่าว่าขาดว่าขาด รอบละพันกว่าบาท
อืม
ตีไปเลยรอบละ
ทั่วนี่เว้นมือเด้เนาะพอเนาะ เว้นมือเก็บ
บ่บ่มีเว้น
บ่เว้นเก็บทุกมือ
บ่มีเว้น
อืมเพราะว่ามันมันส่วนหลายเนาะพอเนาะ
เพราะว่า ท่านได้ต่อตีนอยู่แล้วคือคือสิบ่มีเว้นเว้นไปบ่ได้มันสิเฒ่าทิ่ม
<coughs> อืม อืม
บ่เว้นบ่ได้
แล้วพอใส่น้ำนี่พอใส่น้ำหยังพอนี่
ใส่น้ำบาดาลเหรอครับผม
ใส่น้ำบาดาลพ่อใส่อยู่แม่นบ่พอมุมปีอยู่แม่นบ่เจาะลงลึกปานใดความลึกของน้ำ
แม่น พอ โอ้ย เขาก็ว่าแปดสิบเมตรคนแล้ว
แปดสิบเมตร
พวกผู้เขามาจ่อกันก็ได้
น้ำพอใส่มุมปีพอเพิ่นใส่น้ำบาดาล มีถัง มีถัง ข้างนั้นบ่มีถังแมันบ่พอข้างนี้มีถังถังเดียวแมันบ่
ใส่ ใส่ตัวเดียวกันเลยทั้งสองตัวนี่
อืมทางนั้นถังหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ปั้นขึ้นทั้งนั้นแล้วก็ปล่อยมันใส่สอง
อืม
สองถังนี่
ปั้นขึ้นถังใหญ่ตัวนั้น
นี่
แล้วพอเพิ่นก็ปั้นปล่อยลงมาใส่ถังน้อยสองถังอยู่นี่แค่นี้พอเพิ่นก็
อยู่นี่ก็
เฮ็ดแบบนี้มันประหยัดน้ำแม่นบ่พอวางสายน้ำหยดนี่
สี่อยู่หันสองพันลิตรอยู่นี่ก็ สองพันลิตร ตกมือละสี่พันลิตร
จ้า มือละสี่พันลิตรเบิดน้ำมือละสี่พันลิตรบ่ถือว่าเบิดหลายเด้พอ
ปล่อย มันไหลดิ
แต่ของลูกหดเอา ถังสองพันลิตร บ่พอใส่นั่นขนาดเฮ็ดน้อยๆปลูกผักแค่ ประมาณจักไร่หนึ่งประมาณนี้
อันนี้ปล่อยแต่ยามคืนนี่นี่
<laughs> จ้า
น้ำ
ปล่อยกลางคืนแม่นบ่พอ
เนี่ย
ปล่อยน้ำมือละเทียแม่นบ่ ปล่อยน้ำมือละเทียกลางคืน อันนี้คือระบบน้ำของพอเพิ่นปัญหามีอีหยังบ่พอนี่ อันนี้นี่แหละคืออยากถามปัญหา
นี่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 ปัญหามัน
จ้านี่แหละปัญหาที่เกษตรกรทั้งหลายเจอคือปลูกผักในช่วงนี้เป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง
เนี่ย จังว่า
เดี๋ยวเฮาสิมาเอาความรู้จากพ่อเพิ่นบาดนี้พี่น้อง
กำลังผู้ลูกไส้กำลังแก้ไขอยู่ด้วยนี่แก้ไขตัวนี้แหละ
จ้า มันเกิดจากหยังพอ
ผู้ลูก แก้ว่า คือดินนี่ คือคือมันเป็นกรดอยู่ในดิน
อืม
มันเป็นกรดในดิน
แล้ววิธีแก้นี่แก้แบบใดพอ
จังว่าเขา เขากำลังวิจัยอยู่ด้วยนี่ผู้ลูกไส้ผู้เขา
อื ม อืม
บอกเขาแล้วบอกทุกเขาฟังแล้วจังว่าเขาเขาตั้งแต่เริ่ม
อืม อืม
หายามาลงให้มันหมู่บ้านนี่
อืม นี่แหละจ้ะพี่น้องปัญหาที่พี่น้องชาวเกษตรมือใหม่เจอ ปลูกผักในช่วงนี้คือเป็นแบบนี้เหี่ยวเฉาตาย
แม่น
สำหรับ โดยเฉพาะมะเขือเทศ เป็นเป็นแบบนี้เลยพอสิเป็นแบบนี้ล่ะ
อ้าวแบบแบบเดียวกันบ่
แม่นเป็นแบบนี้ล่ะปัญหาของ
อ๋อ นี่แหละระบบน้ำ
หลายๆคน <coughs> อันนี้คือระบบน้ำของพอเพิ่น อันนี้
ปล่อยให้
สายตัวนี้ปล่อยไปแต่ละร่องแต่ละร่องแม่นบ่พอนี่เดินไปจากจุดเดียวเลยแม่นบ่
ออกจากหมองเดียวคือปล่อยขาขาเดียวหรอคือปล่อยให้มันไปทำงานเอาเองมัน
อืม อันนี้คือระบบน้ำของพอเพิ่นสิเดินออกจากตัวเดียวนี่จ้าพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี มือใหม่ที่กำลัง ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรอยากปลูกหยังสิปลูกหยังมันสิได้เงินมันสิได้ราคาแล้ว การวางระบบน้ำเฮ็ดแบบใดกะ อันนี้ก็คือเอาไปเปรียบเทียบเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหลายๆหัวหลายๆสวนหลายๆอาจารย์เพิ่นเบิ่งแล้วก็ เฮาสิได้ ก่อนเฮาจะลงมือเฮ็ด เฮาต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนบ่พอนี่ ก่อนเฮาจะลงมือเฮ็ดนี่
ก็คือกันละ ก็คือกันละ ไป ผิดผิดถึกถึกมาให้กันละ
ลองผิดลองถูกกันบ่
แม่น
<laughs>
แต่ว่าว่า
พอเฮ็ดมาจักปีแล้วพอนี่เฮ็ดแบบนี้
เพิ่น มันตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคักๆเนี่ยเขาตั้งแต่เริ่มได้ปีนี้หั่นนี่
อืมแต่กี้ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาตลอดแต่หั้งเฮ็ดแบบ
ตะกี้ก็เฮ็ด เฮ็ดแต่แต่บักทั่วซื่อบักเขียนี่คือบ่ได้ลงหลายปานนี้
เฮ็ดบักทั่ว อืม
บ่ลงหลายเที่ย
อันนี้จะเป็นมะเขือจ้ะพี่น้องจะเป็นมะเขือมะเขือขาว แล้วพ่อนี่เฮ็ดแบบปลอดสารเลยเนาะ แล้วมีวิธีการจัดการบริหาร
โอ้ย
จังใดนี่พ่อนี่มีวิธีการจัดการบริหารกับพวกโรคหนอนแมลงอิหยังต่างๆแบบใด
ผู้ลูกเขาก็เอาซุปจำพวกน้ำเขามาเนี่ยเอาจำพวก ซุ่มหมู นี่ล่ะซุ่มหมูอัน น้ำข้วนไม้ นี่เป็น โอ้หลายอันหลายอย่างของเขาอยู่
แต่ว่าตามที่สังเกตเบื้องนี้ ตามที่สังเกตเบื้องนี้เห็นแผ่นดักแมลงเต็มสวนเลยจ้าพี่น้อง
เออเฮ็ดแท่นดัก
อันนี้คือเป็นอีกแนวทางหนึ่งมันว่าพอที่ดักแมลงอันนี้ซอยได้
แมน เออ ก็คือซอยได้หลายเติบอยู่
ซอยได้หลายเติบ สำหรับแมลง แล้วสำหรับพวกหนอนพวกแมลงช่วงนี้ช่วงนี้คือระบาดนี่เป็นแมงอีหยัง ที่มันระบาดหนักอยู่ในช่วงช่วงนี้พอ
ไม่แม่ง เขาเอ้ยแม่งแม่งมีแม่งมีหยังก่อนนี่
แมงวีขาว
แม่งมีขาวบ่
แมงวีขาวเราก็เป็นเพี้ยมันบ่พอ
นี่
<laughs> นี่แหละตัวร้ายค่ะ
เขาเอิ้นเป็นเป็นแม่งมีขาวบ่
จ้ะแมงวีขาวนี่แหละแมงวีขาวเบิ่งดูพี่น้อง มันมันโมเมนธรรมดาเด้ สวนนี่ พอสั่งมาติดนี่หมดหลายปานใดพอนี่ จักแผ่นนี่ตั้งแต่ติดติดเดี๋ยวเหลียวเห็นอยู่นี่หลายๆนี่
โอ้ย เอาลูกใส่ตังมาบ่หมดเงินเป็นพันแล้วบ่
<laughs> ดีแต่ว่าถือเนาะพอเนาะ
อืม
แต่ว่าดี
หมดหมดเงินเป็นพันแล้วนี่
แล้วแผ่นนี่เพิ่นอยู่ได้โดนปานใดนี่พอ
มาก็จะมีแนวมาทับอีกรอบนึงนี่
อืม
แนวมาทับ ทับตรงนี้อีกรอบนึง เดี๋ยวขั้นมันเต็มแล้วเต็มแล้วคักแล้วก็คือ มีแนวมาทับอีกไหม
อืม
เขาก็สิสั่ง
แล้วลูกสงสัยไหมพออันนี้ลูกสงสัยว่าคือเอาถุงยางขอมไว้แบบนี้เพิ่นสิติดได้อยู่ติพอ
ตะกี้ ตะกี้ใส่แบบนี้
อืม
คือเอาถุงยางนี่คือใส่ใส่ กาวสีด สีดติด
ใส่ใส่ใส่เฮ็ดเอาดัดแปลงเอาแม่นบ่เอาเอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเฮ็ดแม่นบ่พอ
แมน แมน แมน
เอาแผ่นสีเหลืองมา
อืม
อันนี้จ้าพี่น้อง
คือมันเลี้ยวเห็นเสียงมันก็คือมันก็เข้ามาต่ำ
อืม อืม จ้าพี่น้องอันนี้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดอยากดัดแปลงปรับประยุกต์ใส่ก็ได้เด้อจ้าพี่น้องอันนี้พอเพิ่นเอา แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็เฮ็ดจังไดนี่พอ
เอาถุงยางใส่เขานี่แหละมาสูบบาดก็คือเป็นเอง
แล้วมา มาแรงเพิ่นติดทางนอกอันนี้มาแรงเพิ่นติดทางนอกสี
แล้วมันมองเห็นสีเหลืองนี่มันคือมันคือเลยเป็นแสงสะท้อนเนี่ย
โอ้
มันเลยเป็นตัวหล่อแม่งเขามาทำ
โอ้ เอาสีเหลืองนี่เป็นแผ่นนี่เป็นแผ่นล่อซื่อๆแต่ว่าให้มาแรงติดข้างนอกติด ถุงพยางนี่จ้าพี่น้องนี่ สีดสีดกาวอีหยังสเปรย์อีหยังพอ
มันเป็นกาวยังล่ะเขา อยู่ทาง
อืมพอเพิ่นสิมี
รถไฟ
พอเพิ่นสิมีกาวฉีดแล้วแมลงเพิ่นเห็นสีเหลืองเพิ่นสิบินมาเพิ่นสิมาติด
แล้วซุมนี้สั่งมาใหม่ครับ
ติดข้างนอกจ้าพี่น้องเพิ่นสิมาติดข้างนอก
ซุมนี้สั่งมาสั่งมาใหม่
จ้าอันนี้เป็นแผ่นดักแผ่นดักที่มีกาวมาในตัวแล้ว
อืม
อันนี้ซื้อมาสำเร็จอันนี้พอเพิ่นดัดแปลงเอา
แม่น ซุ่มซุ่มนี่
ผู้ใดอยากดัดแปลงแบบนี้ก็เฮ็ดได้เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ดีคือกันเนาะพอเนาะเห็นบ่
ดีดี แต่ว่ามันยังต้านลมบ่บ่ไหว เป็นหยังจังตาต้านลมบ่ไหวห่างสิห่างสิลมหกฟุตมาสิมันก็ปลิวหนีไปน้ำลม
ตัน โอ้ <laughs>
<laughs> อันนี้คือเฮาได้ปลูกปลูกไว้แล้วบาดนี้มันก็อยู่เนี่ย
อืม อืม
เนี่ย
อืม แต่ว่าอันนี้ก็ดีคือกันเนาะพอเนาะนี่เนาะ
อันนี้ก็ดีคือกันนี่
จำเป็นฉุกเฉินมากก็เฮ็ดเองได้เนาะพอเนาะนี่เนาะโอ้ยเบิ่งแมลง
เออ
สังเกตจ้าพี่น้องพอเพิ่นติดอยู่นี่
ไม่
บ่แม่นน้อยๆแผ่นเด้อจ้าพี่น้องนี่บ่แม่นน้อยๆแผ่น
มันก็ตกกับแปรพัด
แต่ว่าแต่ละแผ่นนี่แบบว่าที่ว่าบ่มีช่องโหว่ช่องว่างเลยแมลงสิน้อยสิหลายส่ำใดนี่คือพอบ่ได้ใส่สารเคมีเลยเนาะแม่นพอพอ
มาแล้ว
บ่ได้ใส่สารเคมีเลยจ้าพี่น้อง อันนี้
ได้แผ่นดักเล่นแล้ว
จ้าอันนี้แม่นลำไพยอมรับเลยว่าแม่นใช่จริงเพราะว่าเฮาเคยเห็นมาผ่านมาแล้ว รู้จักจ้ะพี่น้องส่วนข้างล่างนี่เป็นมีพริกต้นนี้พอ
อืม
สำหรับราคาเป็นจังใดพอในช่วงนี้สำหรับมะราคามะเขือเป็นนึงเนี่ย
เกียร์ตัวนี้ ลงเนี่ย สิบ
มะเขือ
โลละสิบกว่าบาทนี่
เออโลละสิบกว่าบาทแล้วช่วงใดที่มะเขือเพิ่นเป็นราคา
ช่วง
ควรจะปลูก
ช่วงหน้าฝนเดี๋ยวมันมันมันขึ้น
ช่วงหน้าฝน ราคาราคาขึ้นราคาแพง
ราคาก็จะขึ้นมาอยู่ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืมยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่ ราคาเฮาส่งให้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นแม่นบ่พอ
แมน
อันนี้ถือว่าได้ถือว่าได้ราคาดีที่พอ
สุดเลย
แม่นผู้เพิ่นไปขายเพิ่นไปขายอีกสี่สิบถึงห้าสิบบาทพุ่นที่พอนี่
แมน
<laughs> ได้ราคาดีคักเด้อจ้ะพี่น้อง
เพราะว่าพี่กายนี่เคยได้ส่งไหม ได้ส่งว่ายี่ยี่สามยี่สี่ไหม
<coughs> ส่วนข้างล่างนี่พ่อเพิ่นปลูกแบบผสมผสานพอมีหยังแหน่อยู่ในในสวนของพ่อนี่มีปลูกอีหยังแหน่
มีบักบวบมีบักพริกบักเขียบักทั่ว
บักบวบพี่พ่อไปทางพี่ ย่างลงไปหาสุ่มบวบเฮาพี่บัดนี้ <laughs> มีบักบวบ มีบักเขือ มีบักทั่ว มีบักพริกในพื้นที่หาไรมีครบทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้สิอยู่ประมาณ
พริก ของพอแล้ว อันนี้ก็คือสิแม่นเก็บหมากมาช่วงระยะหนึ่งเลยนะพอเนาะ
โอ้ยายเก็บอยู่บ่เศร้าตัว
โดนปันไดแล้วพอนี่สำหรับมะเขือนี่
แต่ยาย เก็บมานี่ โอ้ยมัน ไปปลูกเดือน เดือนเลยวะ มะเขือนี่
พ่อ
เข้าเกี่ยวเขาแล้ว เริ่ม
เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วเริ่มเฮ็ดแต่ก่อนหนาวแต่ก่อนหนาวพุ่นแม่นบ่พอ
ก้อนหนาวสองร่องแต่ว่าซุ่มนี่ไล่ลงมานี่จะไว้
อืม ประมาณ
เดือนเดือน
ห้าถึงหกเดือนได้เนาะพอเนาะประมาณห้าถึง
แม่น สี่หาเดือนนี่ล่ะ
หกเดือนได้
อืม
<coughs>
มันแม่งมาลงมันเลยคือต้นมันเผาซื่อดิ
อืม คือต้นเพิ่นก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาจ้ะพี่น้องเพราะว่าพอเพิ่นบ่ได้ใส่ยาแบบรักษาโรคอิหยังต่างๆแม่นบ่พอ
แม่น
โรคราสนิมสนิมพอเราบ่ได้สนใจคือเอาหมากอย่างเดียวแม่นบ่พอ
เอามาอย่างเดียว
บำรุงเอาหมากอย่างเดียว <laughs> ต้นบ่เกี่ยวจ้ะพี่น้องแต่ว่าสังเกตว่าหน่วยเพิ่นก็สมบูรณ์อยู่เด้จ้ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ลูกผลกับหน่วยอ่อนหน่วยสมบูรณ์ดีอยู่จ้ะพี่น้องหน่วยสมบูรณ์ดีอยู่คือ เฮ็ดเกษตรพอเราบ่ได้ซีเรียสกับ ภาพลักษณ์ใบต้นวางสีงามบ่งามเนาะพอเอาหมากอย่างเดียวมันมาเฮา <laughs> เบิ่งจ้ะพี่น้อง
พอแล้ว อย่างเดียว
<coughs> ป้าดอกพี่พอเพิ่นกระดกแห้งๆเด้อจ้ะพี่น้อง ดกจ้ะปุ่น อันพ่อนี่วางแผนไว้ว่าสิปลูกหยังพ่อนี่
แต่คือว่าสิ หลังออกจากบักทั่วทุกนี่จักเล็กจักน้อยก็
อืม
เดี๋ยวมาลงนี่บักทั่ว
เฮาสิไปนี่ได้บ่นี่
นั่นเลย ของ ของโบ
<coughs> อืมอลังการงานสร้างจ้าพี่น้องเบิ่ง ในพื้นที่ห้าไร่เต็มไปด้วย ผัก ของอยากแนวกิน ได้เงินทั้งปี ได้เงินเบิดปีสิเอาคู่มือก็ได้คู่มือแม่นบ่พอ
ได้ชูมือ
เพราะว่ามันหลายจ้ะพี่น้องมันหลายแล้วก็มันก็หลายอย่างเฮาก็หมุนเวียนเพิ่นก็สิหมุนเวียนเก็บ
น้ำ
นั่นโน่นนี่ออก ที่เอาคู่มือได้เงินทุกมือ เฉลี่ยให้ฟังแหน่พอถ้าสมมุติว่าเก็บทุกมือเอาเงินมือละจักบาท
มันก็
เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่อยากลงทุนว่า
หา หาลังมือมันก็ตกแฮะมือละพันอยู่
อืม เฉลี่ยเอาจ้ะพี่น้องตกมือละแปดพันมือละห้าหกร้อยอย่างน้อยมือละห้าหกร้อยเนาะพอเนาะ
แม่น
มือละห้าหกร้อยได้แท้แน่นอน อันนี้สำหรับมือใหม่
แต่ว่าคัน แต่ว่าคันบักทั่วได้ออกหน่วยตัวนี้นี่
อืม
คือเอามือละพันเลยล่ะ
อืม ได้มือละพันได้อีหลีจ้ะพี่น้อง อันนี้ บ่แม่นแม่ลำไผ่เว้าแทนพอเพิ่นได้อีหลีเพราะว่าแม่ลำไผ่ก็เคยเฮ็ด เฮ็ดผักขายมาตลอดก็รู้ดีแต่แต่ในพื้นที่แค่สองงานก็ได้มือละหกเจ็ดร้อยก็ได้จ้ะพี่น้อง
แม่น
ได้อีหลี อันนี้พื้นที่ พื้นที่หาไรมีครบทุกอย่างพริกเขือถั่ว ต่อไปพอแล้วก็สิได้บวบ อันนี้ซุ่มบวบอลังการงานสร้างเลยจ้ะพี่น้องเขาบ่ขยันอีหลีเฮ็ดบ่ได้เด้อในพื้นที่แบบนี้ของพ่อเพิ่นพื้นที่หลายๆแบบนี้
นี่ ออกมาแล้วก็ ซื้อพันธุ์น้ำเขามา เงินสองร้อยได้คว้างเดียว
อืม
เนี่ยว่า
เดี๋ยวก็ได้เก็บ เก็บพันธุ์ขยายต่อได้แม่นบ่พอ
แม่น
เฮาเก็บพันธุ์ขยายต่อได้อันนี้คือเป็นการลงทุนครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียว สามารถต่อยอดเอาได้เก็บขยายพันธุ์ต่อได้จักหน่อยฝนมาพอก็สบายเนาะพอเนาะจักหน่อยฝนมานี่ก็สบายแล้ว
ได้ให้น้ำกินซุมื้อคือกันนี่นี่ก็ได้
จ้า
ต้องให้กินซุมื้อบ่ให้กินซุมื้อบ่ได้
อลังการงานสร้างอีหลีจ้ะพี่น้อง สรุป
นี่กำลังออกหมาก
ตามที่ถามพ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นเว้าสู่เราฟัง
ครับ
ตามที่ถามพ่อเพิ่นก็คือ พื้นที่ห้าไร่ลงทุน คร่าวๆประมาณสองหมื่นบาท อันนี้สำหรับมือใหม่ที่อยากปลูก และ สิ่งที่พ่อแนะนำอยากให้ เอฟ ซี มือใหม่ ลงมือปลูกแล้วก็ ปลูกสิได้ราคาปลูกได้ทั้งปีนี่คือสิมีพืชอีหยังแหน่ที่
ครับครับ ขอว่าถ้าให้น้ำดีน้ำสะดวก
จ้า เฮาต้องปลูกอีหยังแบบใดจังใดในช่วงฤดูกาลใดมันสิได้ราคาดีพอ
โอ้บักทั่วนี่คันเฮ็ดได้นานี่ล่ะนามันสิเป็นราคา
อืม ถั่วหนานี่
แม่น
มะเขือหนาฝนจ้าพี่น้อง
เสียนี่นาฝน
อืม
แต่ว่านานี่มันทั้งทั้งมันเจอปัญหาเนี่ยมันน้ำเฮาก็ บ่ปานใด
น้ำก็บ่
เออ
ถึงน้ำบ่ง่ายก็คือน้ำบ่ถึงแต่ว่า
ท่าน ท่านหน้าฝนเฮาก็สิเฮ็ดง่าย
แม่นเฮาก็ พยุงไว้เนาะ
อืม
พยุงไว้พอซ้ำถึงหน้าฝนเดี๋ยวหน้าฝนมานี่คือ ซุ่มบวบนี่ บ่เห็นมืดตึ๊บเลยบ่พอนี่มืดตึ๊บเลย
มืดตึ๊บเลย
งาม เดี๋ยวพอเพิ่นก็ สบายจ้าพี่น้องถ้าหน้าฝนมานี่ก็
เดี๋ยว จังน้อยนี่ก็มากน้อยอันยางดอก
คือ จ้า ซุ่ม บวบนี่เฮาปลูกเทื่อนึงอยู่ได้โดนปานใดพอ
เมื่อผมมาตั้งแต่สิร่องนี่ดิ
อืม
ผมก็หัวตะล่องนี่กันบวบ
อืม
นี่ละยกแรกนั่นแหละ
แต่ว่าตามที่ลูกปลูกอยู่นั่น ลูกเขามาบ้านมาปลูกเดือนกันยาจนตอนนี้ประมาณหกเจ็ดเดือนยัง <laughs> สิโลถิ่มยังเสียดายอยู่พอยังออกหมากออกห้อยต่อยอดไปให้ได้เฉยเลย <laughs> อยู่ได้เป็นปีได้พอเนาะ
บักบวบเนี่ย
อยู่ได้เป็นปีสรุปแล้วก็คืออยู่ได้เป็นปีเลย
บักบวบนี่อยู่ได้เป็นปีมันบ่
บวบหอมมันบ่อยู่ได้พออยู่ได้เจ็ดเดือนแล้วของลูกยังออกยอดออก หมากไปได้เสยอยู่ป้าดเบิ่งดูจ้าพี่น้อง ถ้าสมบูรณ์น้ำนี่ก็คือบ่ต้องห่วงเลยจ้าพี่น้องเบิ่ง
มันก็ออกได้สู้ขอสู้ขอจังซี่แหล้ว
ดกออกไปทุกขอเลย บวบหอมแม่นบ่พอนี่
แม่น
บวบหอมออกไปได้ทุกขอเลยจ้าพี่น้อง สุดยอดมากๆเลย ผู้เฒ่าอายุหกสิบกว่าปีเฮ็ดเกษตรในพื้นที่หาไรโดยบ่ได้จ้าง แรงงานข้างนอกมาซอยเฮ็ดเฮ็ดสองเฒ่า
หรืออยู่จังซี่แล้วอยู่กับยาย
สำหรับคลิปนี้ โอ้ยกราบขอบคุณขอบคุณอีพอทีว่า ให้แนวทางให้ความรู้สำหรับ อ่า เอฟ ซี มือใหม่ที่เพิ่นอยากลงมือ ที่เพิ่นอยากเฮ็ดเกษตร เพิ่นได้ความรู้ได้ไอเดียได้แนวทางได้ต่างๆ ไปปรับประยุกต์ใส่กับขอบ ขอบคุณขอบคุณอีพอหลายๆเด้อที่อำนวัยความสะดวกให้ก่อนอื่นก่อนสิจากกันไปกะ
คร บ ครับ
บางเทื่อมี เอฟ ซี อยู่แถวแถวแถวนี้หรือว่าอยู่ทางไกลเพิ่นอยากมาเบิ่ง อยากมาเยี่ยมมาชมอยากมาศึกษาหาความรู้อยากมาเอาความรู้จากพอ สะดวกบ่พอ
อ่าสะดวกอยู่ครับผมผมบ่ใครหนีจากสวนหรอกครับผม
จ้า จ้าแล้วช่องทางการติดต่อสิติดต่อพอได้จังใดจ้า
อ่า
<coughs> ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี เพิ่น อยาก
ติดต่อทางโทรศัพท์ท่านแล้ว
จ้า จ้าติดต่อทางโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้เด้อจ้าพี่น้องสำหรับเบอร์โทรพ่อเพิ่น ช่องทางการติดต่อพ่อเพิ่นถ้าอยากมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนอยากมาเยี่ยมมาชมมาศึกษาหาความรู้อีหยังต่างๆ นำพ่อเพิ่นจ้าพี่น้อง และพิกัดแจ้งพิกัดให้พี่น้องเพิ่น ทราบอีกจักครั้งไหมพ่อ
อยู่บ้านโนนอำนวย
บ้านโน้นอำ
ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุครับผม ผู้ใดอยาก
จ้า
มาส้มมานั่นก็คือมาเบิ่งได้ครับ
จ้าฝากเพื่อเป็นวิทยาทาน
อ่า ผู้มีความรู้น้ำ
สำหรับ จ้า
กันกับเอามาแบ่งปันกันใส่น้ำ
จ้า จ้า ฝากฝากถึง เอฟ ซี มือใหม่ที่อยากลงมือเฮ็ดเกษตรยังบ่ทันรู้จักทิศจักทางว่าสิเป็นไปจังใดมาจังใดสิลงมือเฮ็ดแบบใดสิปลูกอิหยังในช่วงใด ก่อนเฮาจะลงมือเฮ็ด เฮาต้องมีอิหยังก่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้ อยากรู้จักเลยสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่ การลงมือเฮ็ดเกษตรเฮาต้องเตรียมแบบใดเฮาต้องเตรียมอิหยังก่อนอื่น อันนี้พ่อรู้จักดีว่าต้องเตรียมหยัง
เตรียมดินแล้วไว้ด้วยนี่
เตรียมดิน เตรียมเงินแม่นบ่พอเตรียมเงิน แล้วต้องมีใจแม่นบ่พอ
ด้วย แมน
ใจนี่คือสำคัญที่สุด
โอ้ใจคือสำคัญที่สุดดิ
ใจสู้ซะอย่าง
อันถอยก็คือล่มละลายไปเลย
แม่น ล่มละลายไปเลย
เคยล่มมา
ถ้าสู้ก็คือสู้ให้สุดๆนั่นบ่พอ
คือล่มมาสองสองเทียบาดนี้
นี่พอเพิ่นเคยล้มลุกคลุกคลานมาแล้วจ้ะพี่น้องคันเฮ็ดเฮ็ดถอยถอยเฮ็ดเฮ็ดยันย่านนี่คือบ่ถึงดวงดาวแม่นบ่พอ
สิบ่ให้มันล่ม บ่ ล่มขั้นล่มคือลุกยากอยู่ที่ซ้ำมันกับสื่อเลขเด้
จ้ะ
สื่อว่าถือก็คือ
แล้วสำหรับการเฮ็ดเกษตรนี่ มันดีจังใดพอนี่เฮาเฮ็ดจังซี่มันมันดีจังใด
ก็มีความสุขไหม
มีความสุข บ่เมื่อยเลยแม่นบ่
ก็
ลืมเมื่อยเลยแม่นบ่พอ
ถึงว่ามันมีก็มาเห็นจังซี่ก็คือว่ามีความสุขของเจ้าของเขาไปในบ้านก็
อืม
ไปเห็นหมู่ จังซี่
อืม
หมู่กับของกับของนี่มันมันไกลกันไหม
อืม
มาเห็นของกับของเราดีใจ คือกับของได้เฮ็ดไว้ไหม
แม่นอีหลีพอมีความสุข
ไปเห็นหมู่ก็มีนั่งคุยกันก็คือว่าก็ดีดอกดีคนละอย่าง
แถม มีตู้ เอ ที เอ็ม
ครับผม
มาตั้งไว้สวน อยากกดเมื่อใดก็ได้
ครับ
นอกจากสิบ่อยากกดเท่านั้นจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปาย เอฟ ซี สุผู้สุคนจ้าที่มาติดตามรับชมช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวช่องแม่น้ำไผ่โดยดีเสมอมาจ้าพี่น้องกกราบขอบบุญขอบคุณอีพออีกครั้งเนาะจ้าเนาะ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้แม่น้ำไผ่ก็สิขอจบลงไว้เพียงแค่นี้จ้าพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไอเดียต่างๆสำหรับผู้ใดอยากมาเบิ่งสวน ของพ่อเพิ่นก็ตามพิกัดที่พ่อเพิ่นแจ้งเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ